สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อจมวดพระยาฮอ อยู่เวอร์จิเนีย ได้ป่วยเป็นไบโพล่าพระเจ้าได้ให้ข้าพเจ้าได้พบอาจารย์เกตกับน้องที่อยู่แคลิฟอร์เนียที่แนะนำให้อาจารย์เกตมาเยี่ยม อาจารย์เกตก็วางมือให้พระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ ก็ไบโพล่าก็หายค่ะ ข้าพเจ้าก็เป็นปวดขา หมอบอกว่า 4 วันเดินไม่ได้ แล้วก็ขับรถก็ไม่ได้ พระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วอาจารย์เกตก็ไปเยี่ยม แล้ววางมือ และพระเจ้าก็รักษาอีก ข้าพเจ้าเคยคิดว่าจะไม่มาโบสถ์ เพราะว่าการถวาย10 ลด แล้วข้าพเจ้าก็โดนตำรวจจับไปเข้าไปอยู่ในคุกประมาณ 8 วัน อยู่ที่โรงพยาบาลประสาทประมาณ 2 เดือนครึ่ง อาจารย์เกตก็ได้ไปเยี่ยมและพี่น้องก็ได้ไปเยี่ยม ข้าพเจ้าได้แต่อธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าช่วย พระเจ้าก็ช่วยให้ข้าพเจ้าออกจากคุกออกจากโรงพยาบาลประสาท แล้วข้าพเจ้าก็ได้มาเข้าโบสถ์แล้วถวาย10 ลดเป็นคริสเตียนอย่างดี ก็พระเจ้าอวยพรตอนที่เป็นโควิดปีนี้พระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าให้มีบ้านให้พ่ออยู่ แล้วมีเงินใช้หนี้เขา ข้าพเจ้าก็ได้ฟังเทปอาจารย์ Varun มาตลอด ก็ช่วยให้หายจากโรคต่างๆ และก็เงินที่ไม่มีไม่เคยมีก็มีสามีไม่เคยให้เงินก็กลับมาให้เงิน ข้าพเจ้าก็ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าไม่รู้จะขอบคุณยังไง พระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วพระเจ้าก็ทรงสำแดงให้เห็นการมหัศจรรย์ที่เกิดในชีวิตลูก ในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอบพระคุณที่พระเจ้าให้พรลูกอย่างมากมายปีนี้ ไม่ป่วยไม่เข้าโรงพยาบาล ข้าพเจ้าก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้า เคยที่ไม่ถวาย10 ลดก็ถวาย10 ลด พระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ พระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าอย่างมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แค่นี้ <laughs> น้องได้แค่นี้พี่จะร้องไห้พี่จะร้องไห้
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนะครับผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากพระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตแล้วก็เอาความบาปของเราไปเอาคำสาปแช่งไปเอาการลงโทษไปเอาสิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราและมาอยู่บนตัวของพระองค์และพระองค์ก็ยื่นความรอดสิ่งดี ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้พี่น้องอย่างที่พี่น้องได้ยินคำพยานต่างๆว่าพระเจ้าแสนดีอยากเชิญพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากถ้าท่านอยากเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าตามที่ผมจะนำพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มานั่งบนบัลลังก์ ในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ลูกจะติดตามพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะเชื่อฟังพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่รับลูก เข้ามาใน ครอบครัว ของพระองค์ ลูกอธิษฐาน ด้วยความถ่อมใจ และความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อยากเชิญพี่น้อง มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับหาโบสถ์ดีๆไปคริสตจักรที่รักพระเยซูสอนพระคัมภีร์ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีผู้ที่รักเราฝึกฝนเราให้เป็นคริสเตียนที่แข็งแรงนะครับ และหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับหรือในประเทศที่ท่านอยู่ขอพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ